ค่ะคุณนภัสนันท์คะขณะนี้ดิฉันยืนอยู่ที่หน้าโรงแรมดุสิตธานีค่ะใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสีลมค่ะณขณะนี้นะคะข้างหลังของดิฉันเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านพรบนิรโทษกรรมค่ะเป็นการรวมตัวของหลายกลุ่มด้วยกันค่ะมีทั้งกลุ่มพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยและกลุ่มเสื้อหลากสีค่ะรวมไปถึงกลุ่มของนักธุรกิจในย่านสีลมก็ต่างรวมตัวกันค่ะ บรรยากาศการชุมนุมที่ถนนสีลมค่ะกลุ่มพันธมิตรประชาธิปไตยนะคะและเสื้อหลากสีต่างรวมตัวกันกับกลุ่มธุรกิจเพื่อประชาธิปไตย ได้เริ่มกิจกรรมการแสดงพลังการคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมซึ่งขณะนี้ได้ผ่านร่างวาระสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางกลุ่มผู้ชุมนุมมีการเป่านกหวีดซึ่งถือเป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์อย่างหนึ่งในการคัดค้านพรบนิรโทษกรรม ขณะนี้การจราจรบริเวณถนนสีลมนั้นติดขัดเป็นอย่างมากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงขอความร่วมมือให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนให้หลีกเลี่ยงเส้นทางสายสีลมในขณะนี้และหันไปใช้เส้นทางอื่นก่อน ทางด้านเสียงสะท้อนกลุ่มผู้ชุมนุมรายหนึ่งกล่าวว่าหากรัฐบาลบริหารประเทศได้ดีจริงคงไม่มีใครออกมาคัดค้านเช่นนี้
โดยที่ไม่ได้นัดหมายไม่มีไม่มีแกนนำด้วยไม่มีสินค่าจ้างต่างๆออกมาด้วยใจทั้งนั้น ลองดูกันเองก็แล้วกันนะคะว่ามันดีแค่ไหน ถ้ารัฐบาลดีคนไม่ต้องออกคนเดือดร้อนไม่ต้องออกมาเยอะขนาดนี้
อย่างไรก็ตามการปิดถนนชุมนุมในครั้งนี้เป็นเพียงการแสดงออกซึ่งความคิดเห็นที่แตกต่างจากฝ่ายรัฐบาลโดยยังไม่มีการใช้ความรุนแรงแต่อย่างใด การชุมนุมในย่านธุรกิจถนนสีลมแห่งนี้จะจัดขึ้นอีกครั้งในวันพุธที่จะถึงนี้ค่ะและคาดว่าผู้ชุมนุมจากต่างจังหวัดจะตามเข้ามาสมทบทำให้ผู้ชุมนุมมีจำนวนมากยิ่งขึ้นค่ะ pawitra poonchareon ถ่ายภาพตาดาราก่อตั้งสัมพันธ์รายงาน